วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยวัดจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดพัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางนี่คืองานกฐินนะครับงานกฐินสามัคคีของวัดโนนแปะนะครับตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาพวกเราเห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วก็น่าจะมองเห็นนะครับอนาคตของศาสนาพุทธของเรายังคงดำรงคงอยู่คู่สังคมไทยต่อไปนะครับสังคมไทยต่อไปจะยังคงอยู่คู่กับพวกเราต่อไปนะครับศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของพวกเราทุกคนนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านช่วยกันดูแลนะครับดูแลแล้วก็อนุรักษ์รักษาทนุบำรุงแล้วก็ให้ดำรงคงอยู่คู่ต่อไปในสังคมไทยเราต่อไปนะครับนี่คือศรัทธาสาธุชนนะครับจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมงาน กุศลนะครับงานกุศลงานกฐินสามัคคีของวัดโนนแปะ ตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาซึ่งบอกได้เลยว่าวันนี้สนุกสนานเฮฮากันนะครับอิ่มใจไส้เต็มและได้บุญด้วยนะครับดู ขบวนแห่สิครับทุกคนต่างมาด้วยใจมาด้วยศรัทธานะครับมาด้วยใจมาด้วยศรัทธาเพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศให้มีความสุขสนุกสนานนะครับดู เบื้องหลังของเราก็จะเป็นองค์กฐินนะครับองค์กฐินสามัคคีมีต่างๆมากมายเลยนะครับมีทั้งใบแดงใบสีเทา <laughs> ใบไม้สีเขียวสีเขียวจะเยอะเลยนะครับแดงก็เยอะสีเทาแล้วก็สีม่วงมีกันเยอะๆเลยครับมีทุกสีเลยนะครับแล้วก็ชุมชนนะครับชุมชนมาร่วมงานกันโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าเห็นแล้วอิ่มตาอิ่มใจนะครับเด็กๆก็พากันรับทานมีการโปรยทาน เป็นการโปรยทานนะครับเด็กๆก็ได้รับกุศลตรงนี้เด็กของพวกเราในวันนี้ก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าพวกเขาได้เห็นศรัทธาสาธุชนของบิดามารดาปู่ย่าตายายทำไว้พวกเขาก็จะรอในการสืบหน่อต่อแนวเมื่อพวกเขาเติบใหญ่มานะครับตอนนี้กำลังซึมซับรับเอาบรรยากาศดีๆนะครับที่ พวกเขากฐินมีปีละครั้งนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับวันละหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่พวกเราทุกคนมีความปลาบปลื้มยินดีนะครับที่จะมาร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับใครที่ไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้ก็สามารถยกมือสาธุได้นะครับเพราะว่าบุญสำเร็จได้โดยการอนุโมทนาเขาเรียกว่าอนุโมทนาไม้นะครับถึงแม้ไม่ได้มาตัวไม่ได้มาแต่ว่าส่งใจมาก็ถือว่าได้บุญแล้วนะครับยกมือท่วมหัวสาธุแล้วพวกเราก็จะได้เห็นว่าวันนี้ เราก็จะได้มีบุญด้วยนะครับ ยกมือท่วมหัวแล้วก็ศรัทธาสาธุชนนะครับ อนุโมทนาเราก็จะได้บุญด้วยนะครับ บุญนี้ไม่มีใครปันแจก อันว่าบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกผ่าได้ คือจั่งไม้ผ่ากลางเพิ่นว่านะครับ บุญนี้ คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องคนพุ้นผู้บ่กินนะครับ เพราะฉะนั้นบุญต้องทำได้ด้วยตัวเองนะครับ บุญต้องทำด้วยตัวเอง กันนี้มีน้องๆ คุณครูจากโรงเรียนบ้านดอนนะครับ มาร่วมงานโดยนำเงิน อ๋อ มีโบกมือ โบกไม้โบกมือ เขาให้โบกไม้โบกมือนะครับ ไม่ให้ชูงวงชูงา <laughs> เอาเด็กของครูของเรามีแต่สวยๆ นะครับ แล้วก็อิ่ม เขาเรียกอ้วนหมี <laughs> จะบอกว่าอ้วนกัน อุดมสมบูรณ์กันทุกคนเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ เลย นี่คือการรวมศรัทธาจากสาธุชนจริงๆ เลยนะครับ เห็นแล้วน้ำตาจะไหล รู้สึกอิ่มใจ อิ่มกายสบายใจ คิดว่าศาสนาของเราเป็นการ นี่เป็นการสืบหน่อต่อแนว สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้ดำรงคงอยู่คู่สังคมไทยต่อไปนะครับ ก็ใครที่ไม่มาก็สามารถยกมือท่วมหัวร่วมอนุโมทนากับพวกเราได้เลยนะครับ โอ้ เห็นแล้วปลาบปลื้มใจเป็นยิ่งนัก นี่ที่เห็นตรงนี้คือสาวๆ จากโรงเรียนบ้านดอนนะครับ คณะครู โอ้โห เห็นแล้วสุดยอดมากๆ เลยนะครับ เพราะว่า ผอ. หน้าตาดีนี่เอง ครูเลยหน้าตาดีตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ขณะนี้เราอยู่ที่วัดโนนแปะนะครับ พระอุโบสถวัดโนนแปะ รอบพระอุโบสถวัดโนนแปะ ตอนนี้กำลังแห่องค์กฐินกันอยู่นะครับ ชาวบ้านสาธุชนจากทั่วสารทิศนะครับ มาร่วมงานกฐินกันในวันนี้สุดยอดมากๆ เลยนะครับ ในการร่วมศรัทธาสาธุชนนะครับ ใครที่มาร่วมงานกุศลในวันนี้วันที่ 19 นะครับ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 วันนี้มีงานใหญ่นะครับ ที่วัดโนนแปะ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เรามาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ
วันนี้ตำบลดอนกับตำบลโพธิ์ไทรจับมือกันเด้อ ตำบลดอนกับแพ้เขา ตำบลโพธิ์ไทรก็เอาเด้อ
โอ้ มาแล้วบ้านดอน โอ้ มา โอ้ สวยงามมากๆ เลยนะครับ พี่เชฟ รำหน้าในลูก รำหน้าเวทีหน่อย สวัสดีตาแซ่ สวัสดีคร บ โอ้ยงานใหญ่เลย นะนี่ดูสิครับโอ้ศรัทธาสาธุชนมาเต็มกันเลยนะครับรถแห่ก็มาตอนนี้พระอุโบสถของวัดโนนแปงคราคร่ำไปด้วยผู้คน มากมายเลยนะครับท่านโอ้โหเห็นแล้วรู้สึกชื่นตาชื่นใจนะครับเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ ก้าวหน้าต่อไปนะครับคงอยู่ ต่อไปนะครับสาธุชนมาร่วมงานสนุกสนานเลยนะครับ โอ้ต้นเงินต้นทองมากันเต็มเลยนะครับทุกสารทิศมาเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อแนวสืบยอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปนะครับ สวยงามจริงๆ เห็นแล้วน้ำตาจะไหลเห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ ศาสนาพุทธของเราจะดำรงคงอยู่ก็ด้วยพุทธบริษัทสี่นี่แหละครับนี่เลยศรัทธาสาธุชนโบกมือหน่อยเด็กๆเด็กๆนี่เด็กๆมาร่วมกิจกรรม อ้าวการตรึมก็มา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่วัดโนนแป่งนะครับตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เราจะมาดูกระบวนการแห่องค์กฐินนะครับรอบพระอุโบสถวัดโนนแป่งนะครับเป็นกฐินสามัคคีจากศรัทธาสาธุชนจากทุกทั่วทุกสารทิศนะครับเราจะไปดูบรรยากาศกันเลยสนุกสนานด้วยกันนะครับอิ่มใจและได้บุญกันทุกคนนะครับ อ๋อนี่คือองค์กฐินสามัคคีนะครับ หลายคนโอ้โหร่มนี้สวยจังเลยอยากถือ <laughs> มาก โอ้คุณแม่หน้าตาอิ่มผ่องใสมากเลยนะครับโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใส อนุโมทนาด้วยนะครับทุกคนทุกท่านโอ้โหสายย่อ <laughs> นี่ยังไม่เต็มใจอยู่ในขบวนยังย่อได้ไม่เต็มที่โอ้ย นี่คือศรัทธาพลังศรัทธาสาธุชนนะครับอันนี้จากโรงเรียนบ้านดอนนะครับคุณครูอันนี้ เพลงนี้อาจจะไม่ถูกเท่าไหร่ต้องเป็นการตรึม <laughs> เขามาจากฝั่งนู้นอ้าวลำหน้านาคได้เลย <laughs> โอ้นี่เป็นศรัทธาสาธุชนนะครับจาก ทุกทั่วทุกสารทิศนะครับโอ้โหสวยงามมากๆที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นธงสำหรับองค์กฐินนะครับมีธงเต่าธงจระเข้ อันนี้คือธงอะไรธงแมงขาบแมงไอตะขาบธงตะขาบนะครับเป็นศรัทธาของเป็นเรื่องของศรัทธาสาธุชนนะครับวันนี้เรามาดูกันตรงนี้ โอ้โหเห็นแล้วรู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะครับกับเจ้าภาพที่สร้างองค์กฐินนี้เป็นเจ้าภาพสามัคคีนะครับกฐินสามัคคี กฐินสามัคคีที่สร้างความสนุกสนานเฮฮาและก็โปรยทานอันนี้คือโปรยเหรียญโปรยทานนะครับเป็นประเพณีนะครับเป็นประเพณีก็เด็กๆทุกคนก็เป็นการแจกจ่ายความสุขให้ทั่วถึงแก่กันและกันนะครับ อ๋อนี่ พูดถึงเลยอันนี้ขาประจำ อ้าว โอ้โห สายย่อสายย่อ อันต้องมานั่งซ้ำใจ นี่คือเจ้าภาพใหญ่นะครับ ที่เป็นเจ้าขององค์กฐินแต่ว่าเป็นต้นกฐินแต่ว่ากฐินนี่คือกฐินสามัคคีนะครับ ทุกคนทุกท่านร่วมอนุโมทนาได้เลยนะครับโอ้ นี่หน้าตาของทุกคนที่มาทำบุญและปลาบปลื้มยินดีกันทุกคนเลยนะครับ โอ้ ถังเงินถังทอง สวยงามอร่ามตาจริงๆครับนะครับ นี่คือศรัทธาของสาธุชนจากที่อาจารย์แมนยู แมนยูหนีโรงเรียนมาทอดกฐินนะลูก <laughs> อันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ฮะ ประชุมมาประชุมผู้ปกครองมาครับผมนี่คือน้องๆมาร่วมงานกฐินทันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีเรียนเนาะ โชว์นมหน่อยนี่คือลูกชายแล้วแมนยูครับแมนยูลูกป้านี เป็นเด็กเรียนเป็นเด็กเรียน โบกมือโบกมือโบกมือไม่ใช่ชูงวง ให้โบกมือมาชูงวงอะไรต่าง นี่คือคุณครูนะคุณครู อันนี้ไม่รู้โดนตัวไหนเข้าไปนะครับ เห็นแล้วรู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะครับกับ งานกฐินปีนี้ที่วัดโนนแปะนะครับ ประชาชนทั่วทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนานะครับ มาร่วมบุญร่วมทานนะครับ อิ่มใจไส้เต็ม มีโรงทานมากมายนะครับ แล้วก็มีพลังศรัทธานะครับ จากสาธุชนมาร่วมกัน สร้างงานวันนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ งานกฐินสามัคคีวัดโนนแปะตำบลดอนอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ตติยัมปิแล้วนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3ตติยัมปิอ้าวยังไม่หมดแรงยังไม่หมดแรงยังสามารถ ต่อสู้ มีความสุขและสนุกสนานกับดนตรีนะครับดนตรียังไม่ยอมเลิกเราก็จะไม่ยอมเลิกราเช่นกันเฮฮากันไปเลยโอ้โห พี่น้องชาวตำบลดอนแล้วก็บริเวณใกล้เคียงปู่ย่าตายายแล้วก็ ญาติมิตรที่ไปทำงานต่างเมืองนะครับ ต่างเมืองบ้านอื่นเมืองไกลที่รวมกันมาสร้างศรัทธาในวันนี้รู้สึกว่าเห็นแล้วอิ่มหนำสำราญที่เบิกบานใจนะครับอิ่มหนำสำราญเบิกบานใจ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัด พัดกันช่วยกับอวยชัยถ้าคัดค้านก็บรรลัยทั้งสองทางวันนี้บ้านวัดรวมทั้งโรงเรียนด้วยนะครับมาร่วมอนุโมทนากฐินสามัคคีในวันนี้ก็มีความสุขกันทั่วหน้านะครับอันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกเคิงได้คือจะไม่พากลาง คือจะเข้ากินข้าวเข้ากินข้าวก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องคนผู้บ่กินวันนี้ใครทำใครได้นะครับบุญใครทำใครได้แต่เราสามารถร่วมอนุโมทนาบุญได้นะครับยกมือท่วมหัวยกมือสุดศอกแล้วบอกว่าสาธุนั่นแหละคือการทำบุญร่วมอนุโมทนาอย่างแท้จริงนะครับบุญบุญนี้ไม่มีใครปันแจกกันได้นะครับแต่เราสามารถทำใจให้มีความสุขและร่วมโมทนาได้นี่ก็เป็นบุญนะครับโอ้โหเห็นแล้วน้ำตาจะไหลอยากลงไป <laughs> อยากกระโดดลงไปร่วมกับคุณแม่ชีแม่ขาวทั้งหลายเหลือเกิน <laughs> สุดยอดมากๆสุดยอดสวัสดีครับเอามีคนเห็นหน้าแล้วสวัสดีกับเรา กระบวนรถแห่นะครับใครติดต่อกระบวนรถแห่ได้แล้วครับ 0624906382 นะครับวันนี้มาแน่นอน 382 กระบวนรถแห่นะครับทีมงานชานุ่มชานุ่มนะครับโอ้ยเห็นบรรดา เจ้าขององค์กฐินต่างๆแล้วรู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับณ บัดนี้โรงเรียนบ้านวัดมาร่วมกันนะครับเป็น บวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนแล้วก็ชุมชนมาร่วมกันนะครับวันนี้กฐินสามัคคีของเรา ยอดจะเท่าไหร่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นคือวันนี้เรามีความสุขที่จะมาทำบุญร่วมกันนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกัน วันนี้ ได้รับบุญกันทั่วหน้าจริงๆอันนี้โอ้ เราจะขอจบคลิปนี้ด้วยองค์พระประธานในพระอุโบสถวัดโนนแปะนะครับพระอุโบสถวัดโนนแปะจะมี สิ่งดีๆมากมายเลยนะครับมีภาพจิตรกรรมฝาผนังตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้แล้วก็บำเพ็ญอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับพุทธกิจนะครับ จนกระทั่งว่าเสด็จดับขันปรินิพพานนะครับทั้งหมดเลยจะอยู่รวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับใครที่มาวัดโนนแปะเข้ามาศึกษาในพระอุโบสถแห่งนี้ก็สามารถรู้พุทธประวัติทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะขออนุโมทนา นำพาทุกท่านเข้าสู่ บุญกุศลนะครับ จบคลิปนี้ตรงนี้นะครับแต่ว่าอายุของพระพุทธศาสนายังดำรงคงอยู่ต่อไปนะครับด้วยศรัทธาสาธุชนนะครับ ธรรมสวัสดี